มาดูห่วงยางที่เราตัดวันนั้นครับ ที่เราสอนและวิสาธิตวิธีการตัดนะครับ ที่เราตัดแล้วเราจะนำมาปลูกยังไง ก็คือเรานำมาปลูกลักษณะแบบนี้นะครับ เราใช้ มาปลูกกับพุทรานะครับ พุทรา ก็เราจะฝังลงไปประมาณสักสิบ สิบ สิบห้าเซนนะครับ ฝังห่วงยางลงไปแล้วก็เติมดินเติมปุ๋ยลงไปนะครับสำหรับพุทราหนึ่งต้น ก็แล้วแต่ว่าวงไหนวงใหญ่วงเล็กนะครับ เราก็จะใส่ดิน แล้วแต่จำนวนนะฮะจำนวนความกว้างของวงรอบวง ตอนนี้เราก็ปลูกไว้อยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ พุทราก็เป็น พุทราแดงอินโด หิมะขาวหยกขาวนะครับ เดี๋ยวรอดู อนาคตนะครับ ต้องหาเงินมาทำมุ้ง นะครับทำมุ้งครอบนะครับ เพราะไม่งั้นเอา เชื้อโรคพวกหนอนพวกอะไรไม่ไหวครับ จำเป็นต้องมีมุ้ง เดี๋ยวมารอลุ้นและติดตามไปด้วยกันครับ